จ๊อดจ๊อดจำพี่หมามีได้ปะ
จำได้ครับ
คิดถึงจ๊อดมาก
เด็กเก่าจ๊อดเองพี่มามีลองจำเสียงมีดบาดหน่อยได้ไหมครับ
จะดีเหรอ
ดีมากๆเลยลองเลย
อ๋ออ๋อ
โอ้ โอ้ยอุ้ยเข่าจนโตเลย เมื่อกี้แค่วอร์มพี่ก็ดูเมื่อกี้แค่วอร์มลองฟังของจริง1 2 3เดี๋ยวจะมาครับไปห้องน้ำแป๊บ ครับสวัสดีครับ ไปหาของเลยหาของเลยเร็ว ปากแดงมากปากหน้าจุ๊บไหมล่ะ
ได้ยินไหมคะ
เฮ้ย สวัสดีครับ
เอาแล้วพูดเลยนะ
<coughs> เสียงผู้ชายไม่ค่อยได้ยินครับได้ยินแต่เสียงผู้หญิงพี่สาวชื่ออะไรครับ
จ๊อดจ๊อดจำพี่หมามีได้ปะ
<coughs> มามีจำได้ครับโอ้ พี่หายไปตั้งนานสองนานเลย
คิดถึงจ๊อดมาก
เด็กจ๊อดเองพี่เด็กจ๊อดเองเด็กเก่าจ๊อดเองพี่ พี่คิดถึงจ๊อดไหมครับก็เจอจ๊อดตั้งนาน
โคตรคิดถึงเลยอ่ะ
คิดถึงจ๊อดต้องหอมแก้มจ๊อดแล้วแหละ หอมแก้มไหนดีแก้มซ้ายหรือว่าแก้มขวา
เอาทั้งสองเลยได้ปะ
ไม่ให้ทั้งสองอะให้ทั้งตัวเลย <laughs> ทำไมพี่เบอร์สองอิจฉาเหรอวะ
มีคนบอกว่าจ๊อดจู่เล็กจริงเปล่า
เป็นข่าวลือครับไม่ใช่เรื่องจริงจริง
ไม่พี่จะบอกว่าจ๊อดไม่ต้องเสียใจนะมีคนว่าจ๊อดจู่เล็กอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเฮียนุอะเล็กกว่าจ๊อดอีก
เฮียนุอะเล็กกว่าจ๊อดอีก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เดี๋ยวจะฟ้องพี่อนุ คอยดูเจอฟ้องพี่อนุแน่ฟ้องพี่อนุแน่พี่โดนแน่โดนกระทืบแน่
หยอกหยอกหยอก
พี่เคยเห็นของพี่อนุด้วยจ้ะ พี่อนุถ่ายรูปลงเฟซแน่เลยพี่เห็น
อืม
พี่ยังไม่รู้ใช่ไหมลองมาพี่ดูสาวคนเล็กครับพี่มามีลองจำเสียงมีดบาดหน่อยได้ไหมครับ
จะดีเหรอ
ดีครับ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 ดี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  ดีครับ ดีมากๆเลยลองเลย
เอาแล้วเอาแล้ว อ๋ออ๋อ
โอ้ โอ้ยอุ้ยเข่าจนโตเลย เมื่อกี้แค่วอร์มพี่ก็ดูเมื่อกี้แค่วอร์ม ลองฟังของจริงฟังของจริงนะฟังของจริงนะ1 2 3
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะมาครับไปห้องน้ำแป๊บ
เดี๋ยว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 
จะไปห้องน้ำก่อนไปล้างหน้าแป๊บหน้าขาว
ใจ
ไปห้องน้ำแป๊บ
ใช่เปล่า
ใช่ครับไปล้างหน้า ล้างไม่นานด้วยล้างแป๊บเดียวไม่เล่นเกมแล้วไปแล้ว
Oh my god!
2,000 years later.
ตรงนี้มีก่อสามนะมีใครยังไม่ได้ก่อสาม
จ๊อดยังไม่ได้ครับเดี๋ยวจ๊อดจะไปเอา
เอาก่อใช่ปะ
พี่คนดูช่วยจ๊อดด้วย
จ๊อดเย็นไว้จ๊อดเย็นไว้
ไอ้เบิ้มช่วยเพื่อนด้วยเบิ้มช่วยเพื่อนด้วยเบิ้ม พี่ลูกสาวเคยคนเล็กไม่เคยได้ฟังคำคมนี้อดีตแสดงว่าก็บอกว่าอยากสบายนั่งรถทัวร์อยากเสียตัวนั่งรถจ๊อด
ไม่มีไอวอลมาเอากับพี่
จ๊อดไม่มีแฟนครับ
มาเอากับพี่
มือไม้ ตอนมือไม้อ่อนหมดแล้วพี่ก็ดื้อ อยากให้ทำจากมีดบาดถามทีโอ้ยพี่ก็ไม่ทำหรอก พี่ก็ไม่ทำหรอกมีดบาดถามทีพี่ก็ไม่ทำหรอกไม่ทำหรอกมีดบาดถามทีอ่ะ
อ๋อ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 
เมื่อกี้มันมาพร้อมเสียงโดนีดเลยครับมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะต้องร้องใหม่นั่นแหละ
อะไร จ๊อดต้องบอกรักก่อนอ่ะ
รักครับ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 รักมากๆครับ ไหนอะเราฟังก่อนนะ
ระวัง stream บินนะ
ไม่บินไม่บิน 1 2 3
อ๋อ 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 อ๋อ
Oh my God!
จ๊อดอย่าเงียบสิจ๊อด
55,555
ใจคอไม่ดีเลยอ่ะอย่าเงียบสิ จ๊อดอยู่ปะเนี่ยไปเข้าห้องน้ำแล้วเหรอ
ไปห้องน้ำมาแล้วครับ เราไปห้องน้ำมาแล้ว เราไปล้างหน้ามาหน้าขาวไปครับเล่นต่อ
เดี๋ยวตรงนี้มันอยู่ใกล้วงอ่ะเราอยู่ตรงนี้ปะ
นะครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
จ๊อดชอบอยู่ข้างบนหรือข้างล่างอะ
อยู่ข้างบนครับ
ไม่ไม่ไม่
ขางล่างก็ดีครับ
อ๋อชอบ้ อยู่ข้างบนระวังแตกอะเหรอ
ครับ นอนก็ได้ครับ
ไม่หมายถึง
นอนแล้วครับไม่เตะแน่นอนครับ
ไม่
พี่อย่าลืมส่งเฟซบุ๊กให้ผมด้วยนะครับ พี่ครับผมอยากเรียนภาษาอังกฤษครับพี่เบอร์3สอนผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่พี่ครับซ้ายมือมีคนขวามือมีคน
ไม่ค่อย ขวา ชุบได้นะมีไอวอลเป้าเบอร์สอง
ทางยิงครับ
จอร์จ จอร์จ
เราไปจุบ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 อ๋อพี่เบิร์ดจ้า ทันวงมันเนี่ยพี่เข้ามาในวง
<laughs>
พี่คน
โอ้แต่ก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้แต่
จ๊อดข้างหน้าจ๊อดมีตัว
โอ
ที่บ้านจ๊อ้ดฝนตก
sniper ดู sniper เอาพี่ๆนะฮะจ๊อดโจ sniper พี่ๆดูนะดูนะจำแล้วนำไปใช้ ออกซ้ายจะเจอระเบิด ลาลาในบ้านในบ้าน เอาปฏิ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 เอาปยิงดิเอาปะโปปฏิตาบัมบัมบัม เรียบร้อย จ๊อดเอาว่ะ เฮ้ยทีนี้เล่นดีอ่ะพี่ๆก็ดูทีนี้เล่นดีว่ะเล่นดีต้องเล่นอีกรอบว่ะ เดี๋ยวจ๊อดได้พี่เบอร์3แจกวาร์ปครับพี่เบอร์3ครับตาทานี้จ๊อดได้ที่1ของเฟซบุ๊กนะครับ
โอเคค่ะ
2,000 years later.
มีแฟนดังจ๊อดนี่ไงแฟนจ๊อด พี่เบอร์4จะแฟนจ๊อดคนต่อไป
ตอนนี้ไงบาเลตบาเลตอยู่เนี่ย
ต้องไปเอากับพี่ ไอ้จ๊อดเรียกว่าอะไรเดียครับ
จอร์จชอบเอาเหรอ
ต้องเอาของครับ
อ๋อ
จ๊อดพี่เบอร์สี่เขาอายุเท่าไหร่อ่ะจ๊อด
จะบอกจะไม่บอกจะไม่บอก
จอร์จมีแฟนเยอะจอร์จจำไม่ได้หรอก จอร์จเอาวอเปล่า
เอาครับ จะต้องไปเอาที่ไหนอะครับ
อ่ามาเอาที่ห้องก็ได้นะ
ไปครับได้เอาไอวอลแล้วครับ ข้างล่าง
มาแล้ว
จอร์จจะเพิ่งชุบจ๊อดจะเพิ่งชุบ
ไปแล้วครับ จบแล้วครับ <laughs> ไปข้างบนดีกว่าครับพี่ครับ
นี่
น่าจะมีอะไร โอ้เต็มเลย
โอ้ย
เฮ้ยพี่ว่าไงวะ
ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
มัน จะทำจ๊อดมันจะทำจ๊อดอยู่ข้างล่างปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยเลยรีบยิงไปเยอะ
ชุบได้ไหมอะจ๊อด
ไม่ได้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 
เจ็บหนึ่ง จ๊อดล้มไม่สองล้มไม่สองจ๊อด
ถ้าตายแล้ว โอ้ทุกคนรีบไปหน่อยเมื่อกี้ถ้าวางไอ้วอลก่อนน่ายิงมันเลย
พี่ล้มไปสองแล้วว่า เกิน
ถอยขึ้นข้างบนก่อนนะปะ
เอาเกิน
กระตุกเฉยอยู่หลังไอวอลนะมีไอวอลชุบปะ ไม่ชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้วิ่งหายไปเลย
ดูต้องตายแล้วพี่กระตู ตายเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาจริงๆให้ได้นะครับ อยากได้บัฟครับ
ขึ้นรถเลยจ๊อดไปวงฟ้า
รถโอ้โหดูรถก่อนรถอะไร
รถอะไรรถตุ๊กตุ๊ก <laughs> ได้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  จอดขึ้นเลย
โอ้ยดูสิอะ
ลงหนึ่งครับ
เฮ้ย ไม่พี่อย่าเพิ่งตาย
ลงสองครับ
นี่จอดจอดจอด
โอ้ยลงสองแล้ว อีกตัวเดียวเอง พี่ครับชุบได้ครับชุบได้ครับพี่เบอร์สี่ชุบยอดได้ครับ
ทำไงอ่ะ
มันต้องมาชุบเพื่อนที่ไอทวอ
มันชุบไปมันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ นั่นไงเห็นปะ
ไอ อ๋อ
มันติดบั๊กอยู่
จอดทำไงอ่ะมันดักหน้าดักหลังเลยจ๊อดหนีเลย
ไม่หนีไม่หนีครับ
เดี๋ยวไม่ได้เล่นกับจ๊อดอีก จ๊อด
โอ้โห ไม่ได้จริง
มันตามมา
ตาลายตาลายตาลาย